สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวแซ่บแซ่บเฮ็ดง่ายง่ายมาฝากครับพี่น้อง เมนูผัดถั่วงอกใส่กับลูกชิ้นเด้อครับ ใส่ลูกชิ้นฮอตดอก ใส่ลูกชิ้นหมูครับ แซ่บแซ่บครับ นี่ครับลูกชิ้นฮอตดอกกับลูกชิ้นหมูเด้อครับ สิมาผัดใส่กับถั่วงอกกับคะน้าจักหน่อยหนึ่งครับ อันดับแรกเราก็มา หั่นฮอตดอกเป็นชิ้นเด้อครับ ส่วนลูกชิ้นหมูก็สิผ่าครึ่งเอาเด้อครับ สามชั้นผมก็สิใส่เด้อครับ เหลือจากกินเนื้อย่างครับ เราก็มาหั่นเป็นชิ้น คะน้าครับ มะเขือเทศเด้อครับ เอาความเปรี้ยวจากมะเขือเทศครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาตำกระเทียมครับ มื้อนี้ผมสิใส่พริกขี้หนูสวนนำเด้อครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อครับ ผมอยากให้มีรสชาติเผ็ดนำครับ จักหน่อยมันจั่งกินกับข้าวสวยมันจั่งแซ่บครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้มันเดือดครับ แล้วก็เอา กระเทียมกับพริกลงผัดเด้อครับ ตามด้วย เนื้อหมูครับ ตามด้วยลูกชิ้นกับฮอตดอกเด้อครับ หลังจากนั้นเราก็เอาถั่วงอกลงเลย ตามด้วยมะเขือเทศ คะน้า แล้วก็ปรุงรสครับ ผงปรุงรส ผงนัว น้ำตาล ซอสปรุงรสฝาเขียว มันหอยเด้อครับ ก็ซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง เราบ่ต้องเติมน้ำเด้อครับ เราผัดไปเดี๋ยวน้ำจากพวกถั่วงอกมันก็ออกมาครับ แล้วเราก็ชิมเบิ่งนะครับ เอารสตามมักนั่นล่ะครับ ผัดจนถั่วงอกบ่ต้องสุกเด้อครับ เอาพอมันสลดสลดนี่นะครับ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ มาแซ่บมากินข้าวนำกันเด้อครับ แซ่บแซ่บครับ